สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างคือเก่าจ้ะไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดอาร์ล่อค่ะพี่น้องค่ะยายไพ่ล่อให้เพิ่นมาเพิ่นยังมาบ่ครบเนาะจ้ะเจบิวคนงามเพิ่นบ่มาเพิ่นให้เข้ากลุ่มเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่โพสต์ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะหรือว่าไปกดติดตามเพจยายไพ่ Channel ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นมาจะได้โพสต์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะตำลาวแอดอาร์เพิ่นบอกว่าเลขตารางเพิ่นมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะจ้ะ สองตัวเพิ่นบอกว่าสามสอง สามศูนย์ สามหนึ่งเอ่อสองศูนย์ สองหนึ่งและหนึ่งสองอันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะโดนๆจะมาพอเทื่อนึงเนาะค่ะแอดอาร์เราอาจจะลงช้าแน่เนาะค่ะยายไพ่ก็รอเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ลงช้าเนาะค่ะเนาะอาจารย์ท่านใดมาท่านยายไพ่ก็ลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะหนุ่มเมืองลาดงวดที่แล้วเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้พี่น้องเข้าเจ็ดหกและหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นก็เด่นหกคือเก่าเนาะจ้ะเด่นหกกับเจ็ดเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดและหกเก้าอันนี้คือแนวทางตำลาวหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดรอแนวทางของตำลาวของหนุ่มเมืองลาดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะ เจฟองเบียร์มาแล้วฟันหกเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ้าหกหนึ่ง หกเก้า หกแปดเม็ดเดียวหกสาม ศูนย์สามหกอันนี้คือแนวทางตำลาวเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดจันดารางวดที่แล้วกับเข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นห้า หก เจ็ด ฟันหากับหกเนาะจ้าเพิ่นมีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด เพิ่นบอกว่า ต้องหาหกห้าห้า เจ็ดห้าห้า แปดห้าห้า ห้าห้าหก หกห้าหกเลขเพิ่นบ่หลายเนาะจ้าพี่น้องเจ็ดห้าหกและแปดห้าหกสองตัวเน้นๆคือ ห้าห้ากับห้าหกเท่านั้นจากแนวทาง แอดจันดาราเนาะค่ะพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์คมเนาะค่ะ อาจารย์คมมาแล้วค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะแนวทางเพิ่นหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามตัวแคปหน้าจอเลยจ้ะอย่าไปยายไพจะอ่านจะสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออเพิ่นบอกว่า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ และเก้าห้าอันนี้คือแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดดีว่าซั่นจ้ะแอดดีน แอดดีแล้วบอกว่า เจ็ดหนึ่งตัวเดียวแขนๆเนาะซั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะยายไพพยายามหาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่มาเพิ่นลงซาเนาะจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เมธีวสันค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้หกเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้าออกหกเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองและเก้าสอง มักตัวใดกะจวดจาดอาจารย์ท่านใดกะจวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบ้านหวยเดวาวาสันจ้าพี่น้องจ้าหลวดหนึ่งกับเจ็ดฟันเจ็ดเนาะจ้าเน้นเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าเจ็ดสี่และเจ็ดห้าระวังเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะงวดที่แล้วแอดแมงปอเข้าไหมเข้าค่ะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าศูนย์หกเนาะจ้ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก หนึ่งหก หนึ่งห้า สามตัวคือหกหนึ่งห้า หกเก้าศูนย์ หกเก้าห้า และห้าเก้าศูนย์ อันนี้คือแนวทางตามล่าวของแอดแมงปอมือนีเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวข้างของหนุ่มเฮงมุกดาหาร บนแลนแปดกับเก่าว่าสันจ้ามาเบิ้งค่ะว่าเพิ่นให้สองตัวอะไรมาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสองตัวคือเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก เก้าห้า สี่เก้า เจ็ดแปด แปดหก ห้าแปด สี่แปด สามแปด สามตัวห้าเก้าแปด ห้าหกแปด เน้นๆคือหกแปดกับแปดเก้าว่าสันจ้าพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะ ผู้ใดมักรูดเอาของเพิ่นไปรูดได้เลยเนาะค่ะแปดกับเก้าว่าสันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ท่านนี้ก็มาทุกงวดเนาะจ้ะแต่บ่ได้รู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า เจ็ดเก้าศูนย์แปด สี่โตเพิ่นเนาะจ้ะมาเบิงสองโตเพิ่นเนาะจ้ะมีศูนย์แปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งและเก้าหนึ่งจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายค่ะ ซื้อเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเอ่อเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เอ่อสี่ตัวหกเก้าห้าสามว่าสั่นสองตัวห้าสามหกเก้าห้าเก้าว่าสั่นเนาะจ้าแล้วก็ หาอ่าเน้นๆก็คือห้าสามว่าสั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางน้องนุ่นตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะมาเบิ่งว่าค่ะแอสตางน้องนุ่นเราให้ตำลาวอีหยังมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าสี่ตัวคือหนึ่งห้าเจ็ดแปดว่าสั่นอ่าสามตัวมีหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดเน้นๆคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าและเจ็ดแปดอันนี้คือแถวแนวทางของแอสตางน้องนุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเล่าวิ่งสายสองกะมีว่าสั่นเอาเอารุ่นเบิงว่าสั่นรุ่นเบิงน้ำกันว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าหาว่าสั่นหามาแน่นอนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอันนี้คือแนวทางเอ่อเลขวิ่งพี่ตูนว่าสั่นจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นนะคะพี่น้องค่ะลงช่องยายไพศรี ลงสองยายไพศรีนั่นชุดเต็มเนาะจ้าอันนี้ชุดเน้นจับมาให้เนาะค่ะเนาะ เอ่อ เพิ่นบอกว่าล่างเน้นๆเพิ่นตัดล่างเน้นๆมาให้เลยเก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งว่าซั่นข้างบนก็คือเก้าเนาะจ้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งว่าซั่น จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางของ แอดรัชนกเนาะจ้ะชุดเน้นมาแล้วเนาะค่ะเพิ่นน่าจะเน้นเพิ่นเน้นข้างล่างเก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งเท่านั้นค่ะพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์อีคือว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเด้อพี่น้องเพิ่นฟันหกเจ็ดเลยได้จ้าของเพิ่นเนาะอ่างวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้าและหกศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมเลยเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็เป็นแนวทางอาจารย์อีคือคือกันเนาะจ้ะเน้นศูนย์ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเน้นศูนย์ สี่ตัวก็ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่งว่าซั่น อ่าสองตัวเพิ่นศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งเน้นๆคือศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้ากับแปด ศูนย์ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางตัวกันแปด เจ็ดว่าซั่นเนาะจ้ะ เอาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยู่หม่องใดเนาะบาดเนี่ย หากะบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคือบ่หมุนให้ข่อยล่ะ เอ๊หมุนสายลีเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์หนุ่มว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์หนุ่มเราบอกว่าแนวนี้แหละเราบอกว่าอ่าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าหนึ่งและเก้าสอง สามตัวคือ ห้าเก้าหนึ่งและสองเจ็ดหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปีชาเนาะจ้ะเม็ดเดียวสามศูนย์ว่าสั่นรูดสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นๆคือสามสอง เจ็ดสามและสามศูนย์ สามตัวเจ็ดสามศูนย์ สองสามศูนย์และเจ็ดสามสองว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ปีชาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สมหมายสอพิมพาเราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ชุดเน้น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ชุดกันคือ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สามตัวคือ หกแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง และ เก้าแปดสาม วิ่งรูดแปดกับเก้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานเนาะค่ะเนาะ เอ่อ แล้วบอกว่าจังซี่จ้าพี่น้องจ้า แล้วว่า รูดหกว่าซั่น หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปด และหกเก้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นอ่า เพิ่นให้มาสองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก และสามเจ็ดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแล้วบอกว่าผู้สร้างฝันเนาะซั่นเนาะจ้ามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งหกเนาะจ้าเนาะออกข้างล่างงวดนี้เพิ่นว่าห้าแปด ห้าสาม แปดแปด และแปดสามจวดจาดฟาดบึมนะคะเป็นแนวทางผู้สร้างฝันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะพี่น้องคะอาจารย์สมาร์ทเราบอกว่าแนวนี้ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด กัน ศูนย์เจ็ด และสามหก จัดไปแขนๆว่าสั้นค่ะพี่น้องคะจัดไปแขนๆแล้วว่า ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์หนึ่งชนคนเอรัชนกเนาะค่ะพี่น้องคะ ศูนย์หนึ่งและสองหนึ่งว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะจ้ะอาจารย์อาจารย์กรกาลสินธุ์บอกว่ารูดห้าเนาะจ้ะห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ตัวคือห้าเจ็ด ห้าสอง สามตัวเจ็ดห้าสองเน้นๆคือหาสองกับหาเจ็ดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สร้างพารวยเนาะค่ะเนาะ รูดเจ็ดจ้ะพี่น้องจ้าแปดเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดสามแขนแขนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองเจ็ดสามสามตัวคือสี่ตัวคือสองเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นๆเม็ดเดียวขอรอคือเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะการพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์อ่าแนวทางของอาจารย์ ช้างพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอนลัดอ่าแนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะตำลาวของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าฟาดแปดกับเก้าว่าสันเนาะค่ะเนาะ เก้าห้า เก้าหก แปดหก แปดเจ็ดเน้นๆคือเก้าเจ็ดกับเก้าแปดเนาะจ้ะฟันเจ็ดเก้าแปดสามโตว่าสันเนาะค่ะพี่น้องค่ะการพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะการพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าหนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งหกเนาะจ้างวันนี้มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่งและศูนย์สองจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เอ่อ เพิ่นบอกว่า ของอาจารย์บอบอกแก้วเนาะจ้ะ รูดเก้า เก้าสาม เก้าเก้า สามตัวคือ เก้าเก้าสาม ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็จวดจ้าตัวนั้นตัวนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ายออินเตอร์เนาะค่ะเนาะยออินเตอร์เพิ่นบอกว่าฟันสองร่องสามมีสองสองสองสี่หกสองสามสองสามสามสามสี่ว่าซั่นเนาะจ้ะสามตัวแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือหวยว่าซั่นตำลาวค่ะมื้อนี้สองเก้าสี่ สี่ศูนย์เก้า สองตัวคือเก้าสี่สองสี่สองเก้าเก้าเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สี่เก้าสี่ศูนย์ว่าซั่นฝากฝันนำแน่ว่าซั่นแปดเจ็ดแปดว่าซั่นจากแนวทางของเพิ่นเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าบนดินแผ่นฟ้าว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หกเก้า หกสี่ หกแปด หกสอง และหกห้า หลุดหกกับเจ็ดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะจากแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะหนึ่งหกห้าศูนย์ว่าซั่นหนึ่งห้าหกห้าอ่าสามตัวคือหกห้าศูนย์ สองตัวหนึ่งหกกับห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ่อของแมซูรี่เนาะค่ะ แมซูรี่เด่นแปดว่าซั่นแปดสอง แปดสาม แปดสี่ และแปดห้า สามตัวเจ็ดแปด แปดหก แปดหก และแปดแปดตกกันว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของแมซูรี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าฟันแปดมีแปดสอง แปดหก และแปดเจ็ด เม็ดเดียวแปดเก้า ห้าแปดเก้าว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินบอกว่ารูดเจ็ดกับศูนย์เนาะจ้ะสามตัวคือศูนย์สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด สอง เอ่อ สองตัวเพิ่นสามสี่สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หกศูนย์ เก้าศูนย์ กันเบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า อันนี้คือแนวทางของลุงนินสายสิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปนี้ยายไปสิกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะลุงลุงป้าป้าอาอา เพื่อนๆทั้งหลายเนาะค่ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังของยายไพเนาะค่ะก็ขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า